ม้า อรนภาไม่อยู่เฉยพูดแล้ว หลังทนายตั้มโพสต์เดือด จากกรณีเพจษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาโพสต์เรื่องราว โดยได้ระบุข้อความว่า นักแสดงรุ่นใหญ่ลายคราม รับจ็อบพาลูกค้า ซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่ ไปเสริมหล่อที่เกาหลี ปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไป ตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดัง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ชาวโซเชียลเข้ามาวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก และมีการโยงไปหานักแสดงรุ่นใหญ่อย่างม้า อรนภาอีกด้วย นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องคนดังกล่าว ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่เกาหลีแล้ว โดยทนายตั้มได้เผยว่าทางตำรวจเกาหลีได้เข้าตรวจสอบหลักฐาน และตรวจสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์แล้ว ด้านนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และจะไม่ยอมความใดๆ ทั้งนี้ได้รับการเปิดเผยว่านักแสดงหนุ่มรุ่นน้องจะเตรียมแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ หลังจากที่ตนได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้ว ล่าสุด เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าที่ทนายดังเขียนเกินไป อย่าใช้คำว่าตบ ดิฉันไม่มีอะไรจะพูด และไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ไม่ใช่คนดัง และมีชื่อเสียงอะไร ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจจนจบไปแล้ว ไม่ได้มีอะไรคุยกันธรรมดา โดยในวันที่ 19 พฤศจิกายน กลับมาจะชี้แจง ขอขอบคุณภาพจากคุณม้า อรนภา คุณสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ